เอาอันขึ้นมาแล้ว กินน้ำหอมไปก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เพิ่นเอาหนูมาผสมเนาะเนาะ ตัวแม่ ตัวแม่จักเดือน
ตัวเมียสามเดือนครึ่งหัดผสมแต่ว่าตัวผู้เป็นงานแล้วเอามาให้ตัวผู้
อืม อืม
ชำเราดาก
ออกเฮ็ดหยังอ่ะ
เอามาใส่ไอ สารกระตุ้น
โอ้เอามาใส่เอ็มร้อย
มาใส่สารกระตุ้นเล็กน้อยเพื่อ การ ผสมที่สมบูรณ์แบบ
อืมเป็นสูตรเนาะ
กำลังจะได้ไม่ตก นะครับ
เป็นสูตรของเพิ่น
อันนี้อันว่าได้โปรโมทนะครับถ้าปิดยี่ห้อแล้วก็แล้วก็เขียนยี่ห้อ สู้สู้กำลัง
อย่าสู้กำลังว่าซั่น
ครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือบำรุงบำรุงครรภ์ ให้มดลูกสมบูรณ์ติดเร็วติดง่าย ครับ คือ วิตวิตามินโอ้ยไม่ใช่วิตามิน วิตามินผสมเล็กน้อยครับเพื่อให้ มดลูกเขาสมบูรณ์ โดนน้ำเชื้อปั๊บติดปุ๊บ
ลูกดกว่าค่ะสูตร
ลูกดกครับลูกนี้ อ่าครับ
ใส่แบบนี้เนาะผสมเอ็มร้อยเนาะ
วันแรก วันแรกที่ผมผสมผมจะไม่ให้อาหารเลยงดอาหารเข้าไปเลยคือให้เวลาเขาได้ ได้ออกกำลังกายเต็มที่ครับวิ่งทั้งวันทั้งคืน
เห็นป่ะคะ มันกำลังจัดการ อ่ะจัดไปลูกเอาลูกดกๆให้แม่เลยนะสี่ตัวเลย
หืม หืมตาดำปื้อๆอยู่ตัวผม
ใส่สูตรวิตามินเจ้าคือบอกมาให้ผู้ส้มเพิ่นเบิ่งแหน่
วิตามินวิตามินทั่วไปครับบ่มีบ่มีหยังกาบ่มีหยังตายตัวดอกยี่ห้อบ่ตายตัวคือ
เอา แต่ ได้หมด
วิตามินของสัตว์สี่เท้าครับ อันนี้ปิดยี่ห้อไว้ก่อนคือ เพื่อนๆหาซื้อที่ใดก็ได้ที่มันเป็นเกี่ยวกับวิตามินนะครับเสริมสร้างเกลือแร่หยัง
อืม
ครับ เป็นวิตามินนะครับของสัตว์นะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
กินได้หมด เพราะว่ามันแต่ละพื้นที่มันยี่ห้อบ่คือกัน นาโนแม็กนาโนมึกก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่
<laughs> เนี่ยจ้ะวิธีผสมเพิ่น
อืม ครับ
พอเพิ่นก็สิเบิ่งว่าหนูมันพร้อมไป นี่หนูสามเดือนครึ่งยังบ่ทันสี่เดือนแต่ว่ามันสมบูรณ์จ้ะตัวแม่ ก็เลยเอามาหัดหัดเซิงบ่หัดละจ้ะ ติดแล้วล่ะจ้ะติดไว้คักคันหนูหนูสาวส่ำนี้คือติดไว
เนี่ย
คันสองสามรุ่นไปแล้วอยากติดยากจักหน่อย แฮ่งโตใหญ่แฮ่งติดยากจ้ะมันคือมันสิเป็นหมันมันอ้วน จับมันลดหุ่นอีก อันนี้หนูสาวคือคือคนเนี่ยเนาะสาวส่ำน้อยก็ติดลูกไว เฒ่าจักหน่อยก็ติดลูกยากเพิ่นว่าหวา
บ่ บ่เอิ้นติดไว้ดอกเอิ้นติดง่าย ติดไว้บ่ได้ครับมันมันบ่แม่นไวไฟครับหมายถึงว่านี่เราบังคับเขาจริงนี่
อืม
เขาสงบเสงี่ยมคือหยัง
<laughs> อยากมืดๆเนาะบ่ค่อยชัดปานใด มึงสิไปใส่เถิกเท้า
แสงเต็มไปนะ แต่แจ้งอยู่ได้แหละ
เท้าเถิกเท้า
ปกติได้สายตาว่าเห็นแต่ว่ากล้องเห็นแต่ว่าธรรมดา
เถิกเท้าเถิกเท้า สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องฮาสิมาอัดเบิ่งให้ใหม่นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องฮาเลยนะครับ สวัสดีครับ